สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินข้าวกับป้าปูเหล่าค่ะวันนี้ วันนี้ป้าปูมีเมนูเอ่อคั่วปลาหัวโมงใส่ลูกท้อนค่ะ ใครเคยกินกันมั่งแกงคั่วใส่ลูกท้อน ได้ลูกท้อนบ้านมาถุงนึงเมื่อเช้าไปป้าปูไปลาดนัดซึ่งวันนี้ก็มีลูกตอแล้วก็ใบบัวบก แล้วก็ผักกาดนกเขาค่ะ มากินกันแบบปากบวมๆจริงๆเลยลูกตอไม่สมควรกินแล้ววันนี้แต่ว่าป้าปูวันยาก พอลูกไผ่ซื้อมาให้เยอะนู่นนี่แต่แกะใส่น้ำอันนี้ก็ถ้วยนึงถึงแต่เขาซื้อมาให้ไหมก็ยังแช่อยู่ในตู้เย็นเลยแต่เป็นฟักกันก็ต้องทยอยกิน มาค่ะกินข้าวกันเหล่าค่ะ หลานมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเสร็จแล้วก็ไปทำการบ้านนะคะ อืม ไปไปลูกไป
เดี๋ยววิชานะ วิชานี้ค่อยกลับไปให้แม่หา เพราะว่าแม่หาไม่เจอที
อืม มาค่ะ กินข้าวกับป้าปูเหล่า เอาลูกไปทำการบ้านก่อนไปลูกไปทำให้เสร็จ
จากวิชานี้วิชาหนึ่งแล้วก็วิชานี้ให้แม่หาให้เพราะว่า
ค่ะ ทั้งหมดมันมีกี่วิชาลูกที่ต้องทำมาค่ะ กินกันเหล่าค่ะ
วิชาเดียว
ป้าปูเน้นแต่ว่าปลานี่ค่ะ ปลาหัวมง กินกันแบบปากบวมๆค่ะ วันที่สองของกัน
ป่านแม่บวม
อ้ำอืม ไม่ทันได้กลืนพี่ร้อยนอกกับผักกาดของเขาอ่ะปนปนผักกาดของเขาเริ่มออกแล้วล่ะอืม
มันละมุนลิ้นนะละมุนลิ้น
อร่อยมาก อะไรลูก
ละมุนลิ้นมาก
อือฮึหาปากกว้างไม่ได้ค่ะเจ็บต่อกันด้วยสตออืม อร่อยมาก ใครที่มีลูกตอแล้วถึงกินไม่ทันปอกแช่น้ำแล้วก็ใส่ตู้เย็นมาค่ะ กินได้นาน มันจะไม่เหี่ยว รสชาติก็เหมือนเดิมค่ะ เหม็นเหมือนเดิม อืมทำการบ้านค่ะลูกอืมตัวเช้าโรงเรียนปิดแล้วอีกวันหนึ่งไหมลูกอืมอืม ได้ลูกตอนบ้านมาถุงนึง แกงคั่วร้อย อืม
แล้ว
เสร็จแล้วเหรอลูก
แต่ว่าอันนี้ให้แม่ไปหาให้เพราะว่า
ไม่กี่วิชา
มีแค่นี้
กุ้งปลาค่ะอ่ะ มันร้อยค่ะ ใต้ท้องมัน แค่สองวิชาเองเหรอ
ใช่แต่ว่าอันนั้นไม่ได้หาไม่เจอ เพราะว่าป๊าป๊าบอกว่า
อืม
เดี๋ยวถ้าแม่บอกว่าถ้าทำไม่เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยให้ป๊าป๊ากลับไปสอน
มันเป็นวิชาอะไรเหรอ
วิชาสังคม มันเป็นเกี่ยวกับศาสนา
อืม ให้ป๊าป๊าสอนให้ก็ได้งั้น
ย่าก็ทำให้เป็น
ไม่เดี๋ยว ย่าดูให้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นให้ป๊าป๊าสอน
หาหายังไม่เจอ
นี่เราไม่ติดกับปากเจ็บนะดูดว่าปลาได้แรง ผักกาดนกเขา อร่อย เจ๊จ๋า